นี่คือ Steinway Tower ตึกระฟ้าที่ผอมที่สุดในโลก ผอมจนอาจแกว่งไปมากลางอากาศได้เลย ตั้งอยู่ใจกลางแมนฮัตตัน นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา อาคารนี้สูงถึง พันสี่ร้อยยี่สิบแปด ฟุต หรือประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า เมตร แต่กว้างแค่เพียง สิบแปด เมตรเท่านั้น อัตราส่วนความสูงต่อความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่ง จนสื่อบางแห่งถึงกับเรียกมันว่าไม้กาแฟยักษ์ เพราะมันผอมมาก วิศวกรต้องใช้เทคนิคพิเศษ ติดตั้งระบบ Mass Damper อุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักหลายร้อยตัน ที่ช่วยลดแรงแกว่งของอาคารเวลามีลมหรือแผ่นดินไหว ภายในเป็นอพาร์ตเมนต์สุดหรู ยูนิตธรรมดาราคาเริ่มต้นกว่า เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทไทย ส่วนเพนท์เฮาส์ด้านบนสุด ราคาพุ่งถึง หกสิบหก ล้านดอลลาร์ กว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท นี่ไม่ใช่แค่ตึกสูงธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความบ้าบิ่นทางวิศวกรรม ที่ผอมแต่ทรงพลังที่สุดในโลก